สวัสดีครับ โอ้แมวกับห้องหิวเหรอเหมียว ว่าไงคะ ไหนดูเหมียวหน่อยที่หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวให้รีวิวกินลาบเทาก่อนอ้าวคุณผู้ชม มากินลาบเทากันครับมื้อนี้ครับคุณผู้ชมครับลาบเทานี่เป็นอาหารของคนอีสานหรือว่า คนอีสานบางคนอาจจะเอิ้นว่าขี้ไข่น้ำนะครับแล้วก็หรือว่าตะไคร่น้ำนะครับนี่ครับลาบเทา เพิ่นวิธีการทำก็สิ ฝักๆนะครับ หรือว่าลาบเทานะครับ เอาไปลวกก่อนนะครับ คุณผู้ชม ถ้ามันมาจากแหล่งน้ำเนี่ย เราต้องทำให้มันสุกก่อนนะครับ คือเอาเทาเนี่ยมาใช้น้ำร้อนลวกหรือต้มเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เอามีดมาสับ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 แล้วก็ลาบนะครับ แล้วก็ เราก็ตำปลาทูนะครับ ต้มปลาทูขึ้นมาแล้วก็ตำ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 ปลาทู แล้วก็เอามาลงในนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาน้ำปลาร้านะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ บะเขือคืนครับ คุณผู้ชมอ่ะผมสีซีมเบิ่งครับ คุณผู้ชมลาบเทาครับ สุดยอดนะครับ คุณผู้ชมเป็นอาหารอีสานที่หากินยากแล้วนะครับนี่ผมสิกินกับบักเขือคืนล่องเบิ่งเด้อมันเป็นยังไง ผู้เฒ่าหรือคนหูมันบอกว่า ลาบเทานี่ต้องใส่กับบักเขือคืนนะครับ มันถึงสิเข้ากันครับ ถ้าบักเขือบ่คืนนี่เพิ่นสิบ่ใครเข้าเพิ่นว่า นี่ครับคุณผู้ชมปลอดภัยนะครับ เพราะว่าลวกแล้วเทา ลาบเทาหรือว่าลาบขี้ไข่น้ำนะครับ หรือว่าลาบตะไคร่น้ำนะครับ คุณผู้ชมครับลองจะคำหนึ่ง อร่อยครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ